มาดูแบบฝึกหัดที่ สองจุดสาม กันครับ ข้อแรกครับจงเขียนพหุนาม ห้า เอ็กซ์ กำลังสาม ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสาม ให้อยู่ในรูปผลสำเร็จ พร้อมระบุดีกรีของพหุนาม ข้อนี้ครับสังเกตว่าพหุนามนี้ยังมีพจน์ ห้า เอ็กซ์ กำลังสาม กับลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสาม ที่เป็นพจน์ที่คล้ายกันอยู่นะครับ ดังนั้นเราก็รวมพจน์ที่คล้ายกันก่อนครับ ก็กลายเป็น ห้า เอ็กซ์ กำลังสาม ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสาม ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ใช้สมบัติการสลับที่ถูกไหมครับ จากนั้น ห้า เอ็กซ์ กำลังสาม ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสาม เป็นเอกนามคล้ายกัน ดังนั้นเราเอา ห้า กับลบ สอง มาลบกันได้เลยนะครับ ห้า ลบ สอง เป็น สาม นั้นจะได้ว่าเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสาม นะครับ แล้วลบกับ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นพหุนามที่อยู่ในรูปผลสำเร็จแล้วถูกไหมครับ เพราะว่าไม่มีพจน์ที่คล้ายกันแล้ว ก็ดูดีกรีของพหุนามครับ พหุนามนี้อ่ะเอกนามก้อนนี้ครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสาม มีดีกรีเป็นสาม นะครับ อันนี้ดีกรีเป็นสาม อันนี้ครับ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง มีดีกรีเป็นสอง ดังนั้นดีกรีของพหุนามคือดีกรีของพจน์ที่มีดีกรีสูงสุดก็คือ สาม เอ็กซ์ กำลังสาม ก็คือตอบว่าพหุนามนี้มีดีกรีเป็นสามนั่นเองนะครับ อ่า ข้อต่อมาครับข้อสอง ข้อสองจงเขียนพหุนาม หก เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สี่ เอ็กซ์ บวก x กำลังสอง ลบ x กำลังสาม ให้อยู่ในรูปผลสำเร็จ พร้อมระบุดีกรีของพหุนาม อ่า เราก็ เอา พจน์ที่คล้ายกันมารวมกันก่อน ถูกไหมครับ หก เอ็กซ์ กับลบ สี่ เอ็กซ์ เป็นพจน์ที่คล้ายกัน นะครับ งั้นเราเอามารวมกันครับ หก เอ็กซ์ ลบ สี่ เอ็กซ์ ใช้สมบัติการสลับที่นะครับ อ่า ไหนที่เขียนแล้วจะขอขีดเส้นใต้ไว้ครับ ต่อมาลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง คล้ายกับ x กำลังสอง ถูกไหมครับ ก็มาไว้ด้วยกันเป็นลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง บวก x กำลังสอง แล้วก็เหลือลบ x กำลังสาม นะครับ เอามาเขียนตรงนี้ จากนั้นเราก็ดำเนินการครับ พจน์ที่คล้ายกันก็รวมกันไปเลย หก เอ็กซ์ ลบ สี่ เอ็กซ์ ครับ หก ลบ สี่ เป็น สอง นั้นตรงนี้จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ นะครับ ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง บวก x กำลังสอง ก็เป็นลบ สอง บวกด้วย หนึ่ง ถูกไหมครับ ลบ สอง บวก หนึ่ง เป็นลบ หนึ่ง ก็เป็นลบ x กำลังสอง ครับ แล้วลบ x กำลังสาม อีกทีหนึ่ง นะครับ ทีนี้ อันนี้เนี่ยจริงๆก็อยู่ในรูปผลสำเร็จแล้วแต่มันยังไม่เรียงดีกรีถูกไหมครับดีกรีสูงสุดคือดีกรีสามดังนั้นเราเอามาไว้ข้างหน้าครับเป็นลบ x กำลังสามจากนั้นดีกรีต่อมาครับดีคือดีกรีสองคือลบ x กำลังสองครับแล้วดีกรีต่ำสุดคือดีกรีหนึ่งคือบวก สอง เอ็กซ์ อ่านี้ก็คือเขียนตอบในรูปนี้จะดีกว่านะครับเป็นผลสำเร็จที่ สำเร็จจริงๆเป็นที่นิยมนะครับดีกรีของพหุนามครับคือดีกรีของ พจน์ที่มีดีกรีสูงสุดพจน์ที่มีดีกรีสูงสุดก็คือพจน์นี้ถูกไหมครับพจน์นี้ ดังนั้นข้อนี้ครับ ดีกรีของพหุนามก็คือดีกรีสาม นั่นเองนะครับ เพราะดีกรีสูงสุดก็คือสามนะครับ ข้อต่อมาครับข้อสาม จงเขียนพหุนาม สอง เอ กำลัง สอง บี ลบ สาม เอ บี กำลังสองบวก a กำลัง สอง บี บวก ห้า เอ บี กำลังสองลบ สี่ เอ บี บวก a ลบ b บวก เก้า ให้อยู่ในรูปผลสำเร็จพร้อมระบุดีกรีของพหุนาม เราก็ค่อยๆถามครับเราดูเราจะหาเอกนามที่ คล้ายกันก่อนหาพจน์ที่คล้ายกันก่อนนะครับ ก็ดูครับ สอง เอ กำลัง สอง บี มีพจน์ไหนมี a กำลัง สอง บี บ้างก็พจน์นี้ถูกไหมครับอ่ะสีเดียวกันแทนพจน์ที่คล้ายกันนะครับ ต่อมาครับ ลบ สาม เอ บี กำลังสองก็คล้ายกับพจน์นี้ถูกไหมครับ บวก ห้า เอ บี กำลังสอง นอกนั้นก็ไม่มีพจน์ไหนคล้ายกันเองเลยถูกไหมครับดังนั้นอ่ะเราก็เอาพจน์ที่คล้ายกันมา อยู่ด้วยกันก่อนนะครับใช้สมบัติสลับที่การบวกมานะครับก็กลายเป็น สอง เอ กำลัง สอง บี บวก a กำลัง สอง บี นะครับ แล้วลบกับ สาม เอ บี กำลังสอง บวก ห้า เอ บี กำลังสอง นะครับ แล้วก็บวกด้วยตัวที่เหลือตัวที่เหลือไม่ เป็นพจน์ที่คล้ายกันก็ไม่เป็นไรลอกมาเลยครับก็เป็นลบ สี่ เอ บี บวก a ลบ b แล้วก็บวก เก้า นะครับ ต่อมาครับ สอง เอ กำลัง สอง บี บวก a กำลัง สอง บี ตรงนี้เนี่ยดีกรีเอ่อโทษครับสัมประสิทธิ์ไม่เขียนก็คือหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสามครับตรงนี้ก็จะได้เป็น สาม เอ กำลัง สอง บี นะครับ ต่อมาครับตรงนี้ลบ สาม เอ บี กำลังสองบวก ห้า เอ บี กำลังสอง ลบสามบวกกับห้าเป็นสองครับตรงนี้จะได้ว่าเป็นบวก สอง เอ บี กำลังสองนะครับ แล้วก็ที่เหลือข้างหลังไม่ได้มีอะไรที่เป็นพจน์ที่คล้ายกันก็ลอกมาต่อเลยครับเป็นลบ สี่ เอ บี บวก a ลบ b บวก เก้า อันนี้ก็เป็นพหุนามที่อยู่ในรูปผลสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ครับอยากระบุดีกรีของพหุนามแล้วก็หาดีกรีของแต่ละพจน์ นะครับ หาดีกรีของแต่ละพจน์อ่ะ เราก็ดูครับพจน์แรกครับ สาม เอ กำลัง สอง บี มีดีกรีเป็น สามถูกไหมครับเพราะว่าก็เอาเลขชี้กำลังของตัวแปรแต่ละตัวมาบวกกันเลขชี้กำลังของตัวแปร a เป็นสองเลขชี้กำลังของตัวแปร b เป็นหนึ่งก็คือสาม สอง เอ บี กำลังสองครับก็คือเลขชี้กำลังของตัวแปร a คือหนึ่งเลขชี้กำลังของตัวแปร b คือสองรวมกันก็เป็นสาม นะครับ ลบ สี่ เอ บี เลขชี้กำลังของตัวแปร a เป็นหนึ่งเลขชี้กำลังของตัวแปร b เป็นหนึ่งรวมกันเป็นสองอันนี้หนึ่งถูกไหมครับนี่หนึ่งนี่ดีกรีศูนย์ถูกไหมครับ ดังนั้นดีกรีสูงสุดก็คือสามนั้นตอบครับว่าข้อนี้ดีกรีของพหุนาม เป็น สามนะครับก็คือตรงกับดีกรี ของพจน์ที่มีดีกรีสูงสุดนะครับดังนั้นข้อนี้ดีกรีพหุนามเป็นสาม ดูข้อสุดท้ายครับข้อสี่ ข้อสี่บอกว่าจงเขียนพหุนาม เจ็ด วาย กำลังสอง ลบ สอง วาย ลบ สิบ วาย กำลังสอง บวก เจ็ด วาย ลบ ห้า ให้อยู่ในรูปผลสำเร็จ พร้อมระบุดีกรีของพหุนาม อ่า อันนี้มันยังมีพจน์ที่คล้ายกันอยู่ถูกไหมครับ ดังนั้นมันยังไม่อยู่ในรูปของผลสำเร็จ แล้วก็ระบุก่อนก็ได้ครับว่าพจน์ไหนคล้ายกันบ้าง นะครับ ก็อันแรกครับลบ เจ็ด วาย กำลังสองกับลบ สิบ วาย กำลังสองมี y กำลังสองคล้ายกัน ถูกไหมครับ ต่อมาครับ อันนี้ลบ สอง วาย กับลบอ่ากับบวก เจ็ด วาย ก็เป็นพจน์ที่คล้ายกันถูกไหมเพราะว่ามันมี y เป็นตัวแปรเดียวกัน เลขชี้กำลังของตัวแปร y เป็นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ส่วนลบห้าไม่คล้ายกับใครก็ปล่อยไว้อย่างนั้น แล้วก็สลับที่นิดนึงนะครับ เอาพจน์ที่คล้ายกันมาไว้ด้วยกันเป็น เจ็ด วาย กำลังสอง ลบ สิบ วาย กำลังสอง งั้นก็ลบ สอง วาย บวก เจ็ด วาย ส่วนลบห้าก็ปล่อยไว้ตรงนั้นไปนะครับลบห้า นี้เจ็ดลบกับสิบ ก็เป็นลบสามถูกไหมก็ได้เป็นลบ สาม วาย กำลังสอง ลบ สอง วาย บวก เจ็ด วาย ครับรวมกันกลายเป็นบวก ห้า วาย ถูกไหมครับลบสองบวกเจ็ดเป็นห้า แล้วก็อย่าลืมลบห้านะครับ อันนี้ก็เป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จ ทีนี้ดูดีกรีของพหุนามบ้างนะครับ อ่ะ ก็ดูพจน์แต่ละพจน์ครับพจน์นี้ดีกรีเป็นสองถูกไหมครับพจน์นี้ดีกรีเป็นหนึ่งพจน์นี้ดีกรีเป็นศูนย์นั้นตอบครับว่าดีกรีของพหุนาม ก็เป็นดีกรีของพจน์ที่มีดีกรีสูงสุดก็คือสองนั่นเองครับ ข้อนี้ดีกรีของพหุนามเป็นสองดังนั้นนะครับ โดยทั่วไปครับ ถ้าเจอพหุนามก็ดูก่อนเลยครับว่าเป็นพหุนามที่อยู่ในรูปผลสำเร็จหรือไม่นะครับ ถ้าอยู่ในรูปผลสำเร็จแล้วก็โอเคครับ แต่ถ้ามันยังไม่อยู่ในรูปผลสำเร็จโดยทั่วไปก็จะ รวมพจน์ที่คล้ายกันเข้าด้วยกัน เพื่อทำให้มันเป็นพหุนามที่อยู่ในรูปผลสำเร็จก่อน จากนั้นเราก็เขียนเรียงดีกรีจากดีกรีมากไปยังดีกรีน้อยครับ พจน์ที่มีดีกรีมากมาก่อน พจน์ที่มีดีกรีน้อยกว่าอยู่ข้างหลัง สำหรับดีกรีของพหุนามก็คือดีกรีของพจน์ ที่มีดีกรีสูงสุดนะครับ ดีกรีพหุนามคือดีกรีของพจน์ที่มีดีกรีสูงสุดนะครับ
ขอพักเดี๋ยวนึงเนาะ